สวัสดีค่ะ อีกไม่กี่วันก็ใกล้จะถึงเทศกาลวันตรุษจีน หรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนทั่วโลกกันแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 มกราคม เสียงประทัด ควันธูป และพิธีไหว้เจ้า การเชิดสิงโตและการเชิดมังกร ขยับไปมาตามจังหวะกลองฉิ่งฉาบที่บรรเลงได้อย่างสนุกสนาน คือบรรยากาศที่อยู่คู่กับช่วงเทศกาลอันเป็นสิริมงคลนี้ค่ะ และช่วงเปิดโลกกว้างวันนี้ เราก็มี 9 ชื่อผลไม้มงคล ที่คนจีนนิยมนำมาไหว้เจ้ากัน เพื่อเปิดรับโชคลาภตลอดปี 2557 นี้มาฝากกันด้วยค่ะ เริ่มต้นที่ส้ม ส้มเป็นผลไม้มงคลที่คนจีนนิยมนำมาไหว้เจ้า โดยเชื่อกันว่าจะให้ความโชคดีและร่ำรวยเงินทอง ส่วนกล้วยจะส่งเสริมให้มีบริวารดี มีโชค มีลาภ และมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง สับปะรดหมายถึงการเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล องุ่นหมายถึงความเฟื่องฟู ลูกพลับหมายถึงความมั่นคงหนักแน่น แอปเปิลหมายถึงความสันติสุข ลิ้นจี่หมายถึงความเป็นมงคล สาลี่หมายถึงโชคลาภมาถึง เงินทองไหลมาเทมา สุดท้ายก็คือทับทิมค่ะ ด้วยความที่ทับทิมมีเมล็ดมาก จึงสื่อความหมายถึงการที่มีลูกชายมากๆนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่กำลังหาสถานที่ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเทศกาลตรุษจีน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เราก็ได้รวบรวมสถานที่ไหว้เจ้ายอดนิยมในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมาฝากกันด้วยค่ะ เช่นศาลเจ้าพ่อเสือ เป็นศาลเจ้าจีนแต้จิ๋วที่เก่าแก่ และมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร คนไทยและคนจีนนิยมต่างแห่กันมาไหว้ขอพรเสริมในเรื่องการค้าขาย เสริมวาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ วัดยอดนิยมของคนไทยเชื้อสายจีน หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อของวัดเล่งเน่ยยี่ 2 วัดนี้ตั้งอยู่ย่านบางบัวทองค่ะ เป็นอีกหนึ่งศาสนสถานที่คนไทยเชื้อสายจีน และคนทั่วไปนิยมมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดก็ยังมีความสวยงามน่าชม เพราะจะสร้างตามสถาปัตยกรรมแบบจีน ซึ่งถือเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดมาชมกันค่ะ